คือดินเขาเป็นเด็กที่เขาอยากรู้อยากเห็นนะครับ แล้ว
อืม
เราก็แนะนำให้เขาได้รู้จักสิ่งต่างๆ คือไม่ได้ทำให้เขาให้เขากลัว แต่ว่าก็จะบอกว่าอะไรที่มันอันตราย
ครับ อืม
อะไรที่มันต้องระวัง อยากให้เขาเลือกเอง ถ้าวันหนึ่งเขาเดินบอกว่าเฮ้ยเขาชอบ เขาขอทำนะ ก็โอเคแต่จริงๆใจอยากให้เขาเรียนหนังสือให้เป็นเป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาชอบจริงๆแล้วคงต้องมาคุยกันอีกทีนึง
น้องดินตอนนี้เป็นไงบ้างสี่ขวบแล้ว
สี่ขวบกว่าแล้วครับสี่สี่ขวบสี่ขวบนิดๆครับ
อ่า ซนไหมช่วงนี้
โอ้โห
<chuckles>
ดินนี่คือเขาเป็นเด็กผู้ชายเขาก็จะมีพลังเยอะอะไรเงี้ย คือเขา
อืม
เขาไม่ซนมากแต่เขาไม่หยุดเล่น เขาก็เล่นทั้งวันเล่นตั้งแต่ตื่นอะไรเงี้ยครับจนจนส่งเข้านอน
อืม อืม
เพราะว่าดินนี่คือยังไม่ไปโรงเรียนครับ
อืม อ๋อยังไม่ไปโรงเรียน
<coughs> ก็จะจะจะดูกันเองที่บ้านอะไรเงี้ย ก็จะเล่นจะเล่นกับเขา
อืม
ก็มีเวลาอยู่กับเขาทั้งวัน ถ้าวันไหนผมไม่ทำงานอย่างเงี้ย
อืม
ก็ตั้งแต่เขาตื่น อยู่กับเขาทั้งวันจนจนเขาหลับอะไรเงี้ยครับ
ทำไมถึงยังไม่ไปโรงเรียนครับกลัวโควิดด้วยหรือเปล่าช่วงนี้
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย กำหนดเขาเนี่ยเขาจะต้องเขาจะต้องเข้าอนุบาลหนึ่งประมาณปลายปีที่แล้ว แต่ช่วงนั้นก็ยังยังตัวเลขยังสูงอยู่
อ๋อ ครับ
ครับ แล้วก็เลยก็เลยคุยกับน้องเอกว่า งั้นเรารอเลื่อนอีกเทอมหนึ่งก็ได้ เรายังไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
ก็เลยแบบรออีกสักนิดนึงให้ให้อะไรมันดีขึ้นตอนคือตอนนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะดีดีขึ้นเยอะแล้วครับ
อ่า
ด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวก็คิดว่าประมาณมีนาเมษานี่ก็ต้องต้องเข้าเรียนแล้วครับ
อืม อืม เท่ากับตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็คือรับบทเป็นคุณครูไปก่อน
ใช่ เป็นคุณครู เป็นเพื่อนเล่น เป็นพี่เลี้ยงเป็นให้เขาทุกอย่างอะครับตอนนี้
อืม อ่า
คือดินเขา เขาเป็นเด็กที่เขาอยากรู้อยากเห็นนะครับ แล้ว
อืม
แล้วเหมือนกับว่าเราเราเลี้ยงเขามาเรา เราก็แนะนำให้เขาได้รู้จักสิ่งต่างๆ
อืม
คือไม่ได้ทำให้เขาให้เขากลัว แต่ว่าก็จะบอกว่าอะไรที่มันอันตราย
ครับ อืม
อะไรที่มันต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า
อืม
กับบางอย่างที่มันเขาอยากจะทำอยากจะอะไรเราก็เราก็ปล่อย ถ้ามันไม่ได้เป็นอันตรายมากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืมอย่างนี้ซนก็เคยมีแบบเลือดตกยางออกไหมคะ
มีบ้างครับแต่น้อยดินเนี่ย
อืม
เขาเป็นเด็กที่เขาค่อนข้างจะจะจะระวังตัวเองเยอะ
อื
แต่ก็มีฟกช้ำดำเขียวอย่างเงี้ยมีครับ
ม อ่า
มีแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบางทีคุณแม่ก็ไปทำโดยไม่ได้ตั้งใจบางทีเล็บไปข่วนอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ่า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 อืม
เล็บข่วนเล่นแต่ว่าด้วยตัวเขาเองเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยได้รับรับอุบัติอุบัติอุบัติเหตุจากตัวเขาเองเลยเขาเขาจะค่อนข้างเป็นแบบเด็กที่ค่อนข้างระวังระวังตัวครับ
ค่ะ อืม นอกจากเป็นคุณครูแล้วตอนนี้เป็นป่าดันด้วย
ป๋าดัน
มีถ่ายโฆษณาโฆษณาด้วยช่วงนี้
อ๋อ
เออเป็นไงครับวางแผนเรื่องอนาคตลูกไว้เข้าวงการบันเทิงไหมคะ
แล้วแต่เขาเลยครับอันนี้ก็
แล้วแต่ใช่ไหม
ก็บอกเลยเลยว่า อยากให้เขาเลือกเอง
อา
สุดท้ายแล้ว อยากให้เขาเลือกเองถ้าวันหนึ่งเขาเดินบอกว่าเฮ้ยเขาชอบเขาขอทำนะ
อา อืม
ก็โอเค
อืม
แต่จริงๆใจอยากให้เขาเรียนหนังสือให้เป็นเป็นอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาชอบจริงๆแล้วคนก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งมันอาจจะต้องควบคู่กันไปแต่ว่า
อือๆ
จะไม่จะไม่จะไม่พยายามบังคับลูกให้เขาให้เขาทำในสิ่งที่เราที่เราอยาก
อืม
ก็
อืม
วันหนึ่งถ้าเขาเลือกได้หรือเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่อยากทำแบบนี้ก็คือโอเคอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วจากการที่เขาได้ลองแล้วเขาชอบไหมคุณพี่
เขาชอบอะสิ
เออ
<laughs> เขาเขาสนุกครับดินเขาชอบคนเยอะ
อืม
เขาชอบคนเยอะๆเขาชอบเพราะว่าเอ่อเอกเนี่ยเขามีพี่น้องเยอะ
อา
เขาก็จะคุ้นเคยกับคนเยอะๆตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเวลาไปเยอะๆไปเจอกองคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคุ้นและอย่างเมื่อก่อนเขาเด็กๆเนี่ยเขาเคยตามผมไปกองถ่าย
อืม อา
ตอนกำกับอะไรเงี้ยครับเขาเขาก็จะคุ้นเคยกับกองถ่าย
ครับ อืม
ประมาณหนึ่งทีนี้พอไปทำงานก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม